ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรราจีน่า News and Cuff กินแล้วยัง
มาแล้วเจ้าค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิ
สวัสดีค่ะ ผู้หญิงทำมาหากิน
น และสี่แม่ยืนสวยๆเสียๆอย่างนี้มาพร้อมกับสามพี่น้องตระกูลยาง
ถูก สามพี่น้องตระกูลยาง สามพี่น้องตระกูลยัง
ศูนย์ Wellness Rejuve มาแล้วยัง
อาหารนูดแอนด์คอฟกินแล้วยัง
อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
ถูก
ที่เราพูดแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยไม่ได้นอนไม่ว่านะแต่ถ้าไม่ได้กินนี่โอ้โหของขึ้นเลยนะ
โอ้โหเหวี่ยง
อืมอืม
เรื่องกินคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าคุณกินอะไรเข้าไปร่างกายคุณมันก็จะฟ้องว่าเป็นแบบนั้น
เลยนะ
ใช่ร้านอาหารนะร้าน Nude and Coffee เนี่ยเป็นร้านอาหารที่เหมาะกับทุกคนค่ะเพราะว่ามันทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะดีต่อร่างกายมากๆเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งเครื่องปรุงในร้านอาหารเขาเขาทำเองนะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
low sodium นะคะไม่มีผงชูรสแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้ำตาลใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเขาใช้เป็นแบบซูคราโลส
อืม อืม
และที่นี่ก็มีอาหารครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นอาหารจีนอาหารไทยอาหารฝรั่งนะคะก็มีหลากหลายเมนูมาก
อือหือ
เออ
เลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะพวกผักผลไม้ของเขาเนี่ยเรียกว่าปลอดสารพิษทั้งหมดเลย
ใช่ ถูกค่ะ
อืม
ผักเนี่ยเขามีฟาร์มปลูกของเขาเองเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนดูแลอย่างถูกสุขลักษณะหมดเลยนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณศูนย์ธรรมชาติบำบัด Wellness Care ค่ะที่สนับสนุนรายการผู้หญิงทำมาหากินเพราะว่าเราเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าร่างกายดีจิตใจดีเราจะมีเรี่ยวมีแรงลุกขึ้นมาทำมาหากินได้อย่างคล่องแคล่วขึ้น
อืม
เสียงเสียงเด็กเหรอ
เสียงเด็ก
แม่ แม่แม่อยากกินพิซซ่า
จะมากินอะไรพิซซ่าตอนนี้เขากำลังทำงานกันอยู่
อยากกินพิซซ่า
เมื่อกี้ก็กินนมไปแล้วจะมากินพิซซ่าอะไรอีก
อยากกินพิซซ่า อยากกินพิซซ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูกตกใจ
ก็ขอตังค์คุณแม่ก็ให้ตังค์เขาไปสิ
อ่างวนเงินงวนเงินว่ะ
ให้
ขอขอตังค์ห้าร้อยไปกินพิซซ่าคุณแม่ก็ให้หน่อยสิ
จะได้ไม่ต้องร้องไห้
ไม่พอ
เฮ้ยคุณแม่ อย่าพูดออกอากาศอย่างนั้นสิ
เจ้าของรายการอย่าพูดอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
มีตังค์ยี่สิบบาทเอง
โอ้ตายแล
อะไร
พิซ้ซ่ามันก็ต้องมีเป็นร้อย
ว เจ้าของรายการมีตังค์ยี่สิบบาท
เอาเบาฉันอุตส่าห์พูดเบาแล้วจะมาพูดดังทำไมเนี่ย
โอ้
บอกบอกว่าแม่ไม่มีตังค์เมื่อกี้ก็ให้กินข้าวกินนมไปแล้วจะมากินมาโวยวายอะไรอายเขาใจเย็นๆเดี๋ยวคุณแม่พาไปกินอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นเป็นตัวอย่างของแขกรับเชิญเราคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นกับแขกรับเชิญเราแล้ววันนี้มาในรายการผู้หญิงทำมาหากินด้วยและเชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายหลายคนเช่นเดียวกันวันนี้ขอต้อนรับเจ๊ไม้พิซซ่าสิบบาทค่ะ
อืม อ่า
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
โอ้
นี่นี่นี่
ยสวัสดีค่ะคุณตี
สวัสดี
สวัสดีค่ะเจ๊ไม
นะคะคุณไม้นะคะสวัสดี
น่า
้
ค่ะ
กินมากอ่ะ
สวัสดีค่ะมาดูซิมีอะไรบ้าง
โอ้ย
พี่ติพี่ไม้
อันนี้คือสิบบาทเองเหรอ
นี่คือ
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดกี่หน้าจ๊ะ
สามค่ะตอนนี้จะมีแฮมปูอัดและไส้กรอกค่ะ
อืม
สาม
แล้วขายสิบบาททุกทุกหน้าเลยเหรอคะ
ทุกหน้าค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้จะได้กำไรเหรอ
ก็อ่าก็ได้ค่ะคะเรานับเป็นจำนวนชิ้นไป
อืม
ก็จะได้น้อยหน่อยแต่ว่าเราใช้จำนวนต่อวัน
แต่ อ๋อ
อื
ใช่ค่ะ
อื
มอืมอืมอืม
ม เห็นบอกว่าร้านของเอ่อคุณไม้กับคุณติ๊นี่คืออิสลามก็ทานได้ด้วย
ได้ค่ะเพราะว่าอ๋อเราจะเป็นไก่หมดเลย
โอ
เราจะเป็นแฮ้มไก่ไส้กรอกไก่
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ค่ะ
อืมอืม
จะไม่มีส่วนผสมของหมูเลย
อืม นอกจากราคาถูกแล้วนะความพิเศษของพิซซ่าที่ร้านนี้ก็คือ
อ่าพิซซ่าเราจะเป็นแป้งบางกรอบค่ะเป็นสูตรแป้งที่
นี่เดี๋ยวขอโชว์นะ
แป้ง
คิดเอง
คุณผู้ชม
อะไรนะ
แป้ง
แป้งบาง
นี่ไงไฮ
บางกรอบ
กรอบ
แกะแป้งบางกรอบ
นี่นะ
ใช่
โอ้โ
แผ่นแผ่นแป้ง
ค่ะ
หคือแป้งบางแบบนี้ยังไงก็กรอบ
แป้งทำเอง
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็แล้วก็มันจะแบบว่าคือนี่รีดเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะรีดเองค่ะ
แล้วซอสล่ะซอสมายองเนสพวก
อืม
อ่าถ้า
นี่
นี้ก็ทำทำเองหมดเหรอ
ตัวถ้าตัวตัวราดจะตีเองค่ะถ้าเป็นซอสนี่ก็ใช้ทั่วไปค่ะ
ชีสชีส
ชีสต่างหากค่ะ
ไทยอย่างดีด้วย
ใช่ค่ะก้อนหนึ่งก็ประมาณเจ็ดร้อย
แล้วเราได้กำไร
จุดเริ่มต้นตอนแรกที่มาขายแบบเนี้ยพิซซ่าแผ่นละสิบบาทสิบบาทเกิดขึ้นมาจากลูกเหรอคะ
ใช่หนูอ่ะปะพาลูกไปทำธุระที่นครสวรรค์
อ๋อ
ไปไหนเดินห้างนะคะแล้วก็มีเงินอยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาท
อืม
อ๋อ
ก็ที่เขาจะกินพิซซ่าก็เลยเราลองถามก่อนว่าเท่าไหร่แล้วก็ไปดูป้ายข้างหน้าร้าน
อ๋อ
อืม
มันก็อยู่ประมาณสี่ร้อยยี่สิบ
อืม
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 แล้วก็นั่งคำนวณว่า ถ้ากินสี่ร้อยยี่สิบเนี่ยค่ารถกลับบ้านพอไหม
อืม
แล้วสรุปแล้ว
ก็พอพอก็เข้าเลย
ให้กิน
ให้กินแต่ว่าเขากินไม่หมด
อืม
แล้วก็ห่อกลับบ้าน
แล้วก็มานั่งนึกเอ๊ะแล้วมันก็มีเด็กหลายคนที่เขานั่งอ่ะเขา
เออ
อืม
ก็อยากอะไรแล้วนี่ก็ทำนองว่า ทำยังไงดีแบบว่าคนอื่นจะได้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็มานั่งคิดกันว่าถ้าเราทำชิ้นเล็กเด็กเด็กทั่วไปได้กินอะไรด้วยก็โอเคก็โอเค
ก็ได้กินด้วยเนาะ
อืมอืม
เพราะว่าสิบบาทได้กำไรไหมก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่พี่แต่
แล้วตอนนั้นได้ขายอะไรอะคะ
ตอนนั้นหนูทำอาหารตามสั่งส่งโรงพยาบาลอะไรเงี้ยใช่ใช่
อ๋อเป็นแม่ค้าอยู่แล้ว
แล้วทำเป็นได้ยังไงพิซซ่า
ใช่ ก็ ดู YouTube บ้างหนังสือบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็
อ่า
ครูพักรักจำเนาะมาฝึก
ค่อยๆใช่ใช่แล้วเมื่อก่อนที่หนูจะมาทำตัวเนี้ยหนูเคยเป็นพาร์ทไทม์ ในร้านอาหารที่อยุธยา
กว่าเราจะออกมาขายได้นี่เราใช้เวลานานแค่ไหนกับการอ่า
เออ กว่าจะอร่อยแบบเนี้ย
ก็ นานพี่เจ็ดเดือนนะคะวันแรกนี่ลงทุนไปประมาณหมื่นห้าค่ะ
โอ้ ฮะ
อืม
ก็มีรถพ่วงข้าง
ฮะ
ก็ใส่พ่วงข้างไปขายตามบ้านอ่าวันแรกลงทุนหมื่นห้านี่ขายได้เจ็ดสิบบาทคือเจ็ดชิ้นนะคะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดชิ้น
เจ็ดชิ้น
อ๋อ
เจ็ดสิบบาท
ใจไม่แป้วเหรอ
ก็ก็เสียดายก็เอ๊ะทำไงแต่ว่าของก็ยังเหลือก็เลยลองเก็บมาพอขายอีกวันหนึ่งมันไม่ได้ค่ะของมันเสีย
อืม อืม อืม
แป้งมัน
ค้างคืนไม่ได้
ไม่ได้ค่ะตอนแรกแป้งมันเสียเลยค่ะ
อ๋อ
พวกแป้งนี่ก็คือค้างคืนไม่ได้เหรอคะ
แต่ตอนนี้มันค้างคืนได้แล้วค่ะ
อ่าตอนนั้นลองผิดลอง
อ๋อณตอนนั้นเราทำ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไง
อ๋อ
เราก็ยังไม่ได้รู้เนาะมันไม่เสถียร
มันแข็ง มันแข็งแล้วมันไม่ได้ค่ะมันแข็งแล้วแบบมันจะขึ้นราก็ทิ้งเอาใหม่
อืมอืม อืม
ก็ไปยืมเงินเขามาก็ทำไปเรื่อยๆจนไปตลาดนัดพี่คนข้างๆที่เขาขายน้ำปั่นเขาบอกว่าทำไมไม่ไปลองไปขายที่ชัยนาทล่ะมันห่างจากนี่แค่สามสิบโล
อ่า อ่า
อืม
ค่ะแล้วก็ไปกลับก็หกสิบโล
โหไปไกลเหมือนกันนะสามสิบโลก็ไม่น้อยนะ
ไปกลับก็หกสิบโลค่ะหนูก็ขี่รถพ่วงข้างกันไปสองคน
แล้วรถพ่วง
อืมอืม
ก็ไปเรื่อยๆค่ะพี่วันนั้นได้มา สองพันเจ็ด
อืม
เออเออกระเตื้องขึ้นมา
ก็ดีใจ
ก็ใจชื้นขึ้นหน่อยเนอะ
ใช่
เออ
มันเริ่มไหมใจเริ่มมาละเอาวะหมื่นห้าได้คืนมาละได้คืนมาติเออ
ก็ เริ่มเริ่มมาแล้วก็ ใช่ใช่ อย่างน้อยก็ ก็ก็ต้องทำต่อเพราะเราลงทุนไปแล้วเมื่อก่อนหนูจะใช้เป็นหม้ออบลมร้อนสองใบค่ะมีสองใบก็ขายมันจนหม้อพังไปเลยทีเดียว
อืมอืม อืม
ใช้จนหม้อพังอะเนาะ
ใช่ใช่
Wellness Redo มาแล้วยัง แชมพูปิดผมขาวดีแฮร์ใครๆก็ดูดีได้ด้วยดีแฮร์ ชามคอสเมทรับผลิตสกินแคร์และเครื่องสำอางทุกชนิด
แต่
เพลง
แต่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 
พี่เจ้า
ตึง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 
พี่เจ้าจ๋าหนูหนูขอกาแฟแก้วนึงจ้ะพี่
จ้า จ้าจ้าไม่ตาเกี่ยวให้จ้า
ค่ะขอบคุณครับพี่เจ้า
จ้า
พี่จ้อไหนๆก็เอามาแล้วหนูขออีกแก้วหนึ่ง
จ้าได้จ้าไม่หาย
นี่นะเออ
มันใช่เวล่ำเวลาไหมเนี่ย
จ้า
เฮ้ย
อ้าว
ก็เห็นกินไปหลายแก้วแล้วนี่เดี๋ยวก็นอนไม่หลับกันพอดีพวกเธอน่ะ
โอ้
หมอหนูหนูไม่ต้องการหลับอยู่แล้วเออไม่ได้หรอกเราต้องจิบกาแฟไฮเราต้องกินเพราะว่าเราอยากกระปี้กระเป๋า
ก็ต้อง ถูกต้อง จับมา
แล้วเราอยากสวยสดใสแต่สู้แขกรับเชิญคนนี้ไม่ได้
เออ
คุณผู้ชมค่ะถ้าจะบอกว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เลขหกนะยังไงคุณก็สู้ไม่ได้เรื่องความสดใสกระปี้กระเป๋าปิ๊งยังถึงทุกวันนี้วันนี้มาพร้อมกับเคล็ดลับความเป๊ะความปังขอต้อนรับคุณตั๊กมยุราและคุณแอมเฉลิมขวัญ
ฮะเลขหก
ซี อี โอ โชวาโกคอฟฟี่
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
มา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 
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอกาแฟ
ไอตัวนี้ไอตัว้นี้ค่ะ
โอ ยหนูขอเลยหนูขอเลย
เออกินกินหอมมาก
พี่ตั๊กดูไม่เปลี่ยนเลย
ก็มันไหล สวยเป๊ะตลอดบอกน้องๆหน่อยได้ไหมเคล็ดลับดูแลตัวเองยัง
เหรอ เรื่อง
นั่นน่ะสิ
ไงเออ
ดูแลตัวเองเนี่ยนะวันนี้ต้องมาคุยกันนะวันนี้มีคุณแอมมาเป็นเพื่อนเนี่ยจริงๆแล้วพี่ก็เหมือนมนุษย์ปกติทั่วไปแต่เป็นคนค่อนข้างมีวินัยแล้วก็ระเบียบหน่อยเฮ้ยวันนี้ยังไม่ได้กินอ้าวกินเฮ้ยวันนี้เรากินเยอะไปแล้วเอาไม่กินเอ้ยวันนี้ออกกำลังยาเอาไปออกซะหน่อยบางทีกลับบ้านเนี่ยเอาเข้าไปเดินเร็วๆสี่สิบห้านาทีก็เอา
อืม
อ่ะเล่นกอล์ฟเล่นกอล์ฟเราก็ต้องเล่นให้ดีเล่นให้ดีก็ต้องซ้อมกอล์ฟแล้วพี่ก็จะดูแลเรื่องอาหารการกิน
อืม อืม
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่จะทำให้ ชีวิตของเรา
อืมอืม
มีสุขภาพร่างกายที่ดีแข็งแรง
ที่ดีเนาะ
อะไรอย่างพวกกาแฟกาแฟพี่อย่างหนูเองเนี่ยหนูกินกาแฟหวานมันนู่นนี่นั่นเลยตัวพี่เองเลือกยังไง
อ่ะ เชื่อไหม จะบอกให้พี่เนี่ยวินัยทุกอย่างแต่พี่ขอกินกาแฟ
อ๋อเหรอ
ขอกินกาแฟ
อืม
กาแฟ
แล้วกินวันละสองแก้ว
อืม
กาแฟดำไหมไม่ดำด้วยเหรอ
แล้วไม่ดำ ไม่ดำด้วยดำก็ไม่กินนะกินไม่ได้มันขมแล้วเลือกกินด้วยกาแฟไม่ไม่ดีก็ไม่เอา
อ๋ออ๋อกาแฟ
กาแฟที่พี่พี่ตั๊กเลือกคือต้องแบบไหน
เออ
คือกาแฟที่พี่กินเนี่ยพูดจริงๆว่า กินแล้วไม่ต้องทำให้ร่างกายแย่ด้วย
อืม
นะเพราะเราดูแลสุขภาพแล้วเราก็เป็นคนรูปร่างมาอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
อืม
อืม
เพราะงั้นกาแฟที่กินแล้วมันมีหวานเติมหวานก็จะต้องเป็นกาแฟที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล
อือหือ
คือไม่มีน้ำตาลแต่มันอาจจะใส่สารให้ความหวานตามธรรมชาติไม่เป็นไร
อืม
แล้วก็ต้องไม่มีคอเลสเตอรอล
อืม
อ๋อ
วันหนึ่งก็เลยมาเจอนี่ต้องให้คนนี้เล่า
น้องน้องแอม
ใช่
อืม
คุณแอม
น้องแอม
ค่ะ
นี่สายสุขภาพนะ
มากค่ะ
อืม
เขาก็บอกพี่ตั๊กพี่ตั๊กชอบกาแฟลองชงให้ คุณแอมเนี่ยมาชงให้พี่กินพี่เอออันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่ามาคุย
ติดเลยเหรอแก้วแรกก็ได้เลยเหรอ
มันชอบไงมันหอมมันถูกใจเราแต่
อืม
แค่กลิ่นก็หอมมากแล้วค่ะ
ต้องกินแล้วสุขภาพต้องไม่แย่ด้วยไง
เออ เนี่ยตีจมูกแบบ
เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ก็หอมนะคะคุณ
แม่อยู่ไม่
หอมนะ
แอมค่ะ
ได้แล้วขอชิมหน่อยได้
หอมนะ
โอ้ไฮยังไม่ได้ชิม
ไหมคะ
เออชิมชิม
เลยนะ
พี่แอนลองชิมดูซิที่พี่พี่ตั๊ก
ชิมชิม
ลองค่ะเป็นไงบ้างคะ
หอม
นะ
ถือมาเมื่อกี้น้องแอมค่ะจริงๆแล้วกาแฟมันก็มีเยอะนะคะของ
เออ
กลมกล่อมมาก
เราเนี่ยเป็นกาแฟแบบไหนแตก
อืม
เออเล่า
ต่างจากคนอื่นยังไง
คือของเราอะค่ะกาแฟเราเป็นกาแฟ
อืม
freeze dry นะคะที่ผ่านกรรมวิธีแบบใหม่ค่ะเวลาคือสามารถเวลาใส่เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะชงง่ายมากๆคือเวลา
ค่ะ ค่ะ
อืม
พอเทเข้าไปปุ๊บมันละลาย
อ่า
ค่ะละลายไวไม่จับตัวเป็นก้อน
อืมอืม
นะคะและจุดสำคัญอย่างที่พี่ตั๊กพี่ตั๊กบอกเลยว่าของเราเนี่ยใช้ครีมไฟเบอร์เทียมของมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ
อื
ค่ะนี่คือจุดเด่น
ม
อ๋อ
คุณแอมนี่สายสุขภาพแกเป็นคนรักสุขภาพด้วยเพราะงั้นแก
เท่ากับว่า
อืม
จะทำ
แอ
อืม
พวกเรื่องนี้ดี
มเป็นคนติดกาแฟค่ะก็เลยแบบว่าอ่ะไหนๆเราติดกาแฟแล้วแล้วเรามีประสบการณ์ทางด้านนี้ทำกาแฟออกมาเลยค่ะ
อืม
เท่ากับว่า
อืม
ค่ะ
ดื่มกาแฟตัวนี้แล้วเนี่ยได้เรื่องของสุขภาพความอร่อยด้วยส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะคุณแอม
ก็หวานหอม อืม
ส่วนผสมตัวนี้ใช่ไหมคะก็จุดหลักของเราก็จะเป็น ตัว ไฟเบอร์ครีมของ ตัวมะพร้าวเนี่ยค่ะคือจะเป็นจุดเด่นของของกาแฟเราเลยค่ะ
อ่า ค่ะอ่า
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนผสมของโกจิเบอร์รี่ด้วยพวกนี้
โกจิเบอรี่ด้วย
โอ
เนี่ยจะช่วยเรื่อง
ค่ะ
้
สมองสมองใช่ไหมโกจิ
อ่าใช
ใช่ค่ะ
่
เบอร์รี่นะคะ
เออเออ
แล้วก็มีไฟเบอร์จากข้าวสาลีซึ่งคุณไม่ต้องห่วงเลยคุณรับประทานได้ทุกวันนะคะไม่มีคอเลสเตอรอลอย่างที่พูดนะคะเพราะว่าใช้ไฟเบอร์ครีมจาก
ถูกค่ะ
อืม
น้ำมันมะพร้าว
อื
อืม
ม
รสชาติอร่อยหอมกลมกล่อมเข้มข้นเพราะงั้นเวลาเรารับประทานตอนเช้าๆเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันหอมเพราะเดี๋ยวนี้คนยุคใหม่เนี่ยถ้าเราติดกาแฟหวานมันอร่อยแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย
ใช่
ใช่
อันนี้เป็นกาแฟ freeze dry
โชว่าโกคอฟฟี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เหมาะมากๆแล้ววันนี้โอ้โหมาถึงสองท่านเจ้าของแบรนด์มาด้วยแล้วก็ผู้ที่รับทานจริงได้ก็ต้องจัดโปรแบบตัวแม่นิดนึงนะคะ
ค่ะ อ่า อ่า ใช่แล้วนะคะเอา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 แบบตัวแม่เลยนะ
ได้ค่ะ
เอา
<laughs>
จัดเลยค่ะ
สามแถมหนึ่งไหมก็ได้สี่สิบสองเลยนะประมาณสี่สิบสองคุณก็กินแบบง่ายๆเลยเกือบเดือนหนึ่ง
ทานได้สี่สิบวัน
เกือบเดือน
หรือเดือนกว่าบางคนกินวันละแก้วก็ได้
อืม อ่
อ๋อใช
นะ
า
่
คะก็แล้วพกไปไหนสะดวกไปต่างจังหวัดนะไม่ต้องหิ้วกล่องไปก็เราไปกี่วันนะเราก็ใส่กระเป๋า
เออใช่
อืม
ไปพกง่าย
ใช่ใช่
ใช่สะดวก
เอาว่าสามแถมหนึ่ง
อืม
นะคะปกติ สองพันสามร้อยหกสิบบาทคุณจะได้เป็นในราคา หนึ่งพัน บาท
โอ้
คุ้มมาก
ย
หนึ่งพัน
ค่ะคุ้มมากๆค่ะ
บาทสำหรับกาแฟที่บอกเลยว่ามันไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะคะกินแล้วก็เราก็หอมอร่อยด้วยพี่พี่ว่าคุ้ม
เออเออ ได้สุขภาพด้วย ใช่คุ้มมาก
นะคะถ้าคุณอยากจะซื้อก็สั่งได้ที่ ไลน์ นะคะ แอท เอส ดับเบิลยู แปดแปด หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนะคะหรือโทรมาที่
อืม
ศูนย์ สอง ห หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หก เก้า เก้า นะคะ สินค้าบอกเลยว่าส่งตรงจากบริษัทเท่านั้น
บริษัทเท่านั้นค่ะใช่ค่ะส่งตรงจากบริษัทเลยค่ะ
นะคะส่งตรงจากบริษัทเท่านั้น
ไม่ได้มีจากที่อื่นตัวทงตัวแทน
ไม่มีค่ะ ค่ะ
ส่งออกจากบริษัทที่เดียวเลยนะ
อ่า
ที่เดียว
เท่านั้น
คุณผู้ชมคะ
เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ส่งฟรีส่งฟรีทั่วประเทศ
ส่งฟรีค่ะ
ค่ะ
ด้วย
ใช่ค่ะ
ไหนพี่ตั๊กคะลอง
คุ้มมากเลยนะ
คุ้มมาก
ชม
ตกกล่องละสองร้อยห้าสิบปกติเราไปสั่งตามร้านก็แก้วก็เป็นร้อยแล้ว
ค่ะ
ละ
เนาะกาแฟตัวนี้เหมาะกับใครบ้างคะน้องแอม
กาแฟตัวของเรานะคะจะเป็นกาแฟฟิตไดค่ะที่ผ่านกรรมวิธีแบบใหม่นะคะช่วยให้กลิ่นหอมและเก็บรสชาติได้ดีเยี่ยมเลยนะคะเหมาะกับคนที่ชอบทานกาแฟแบบพกพาสะดวกด้วยค่ะสูตรนี้ชงง่ายนะคะละลายไวไม่จับตัวเป็นก้อนด้วยค่ะหมดห่วงเรื่องน้ำตาลนะคะเพราะเราใช้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะรสชาติก็อร่อยด้วยนะคะแล้วก็กลมกล่อมเพราะเป็นกาแฟฟิตไดที่มีกลิ่นหอมดื่มได้ทั้งร้อนและก็เย็นนะคะ
วันนี้บอกคุณผู้ชมเลยว่าโปรคุ้มมากๆหนึ่งพัน
ค่ะ
บาทเท่านั้นเองได้อะไรบ้างคะ
ค่ะ อ่ะสามแถมหนึ่งสามกล่องแถมหนึ่งประมาณสี่สิบซองเพียง
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทปกติ สองพันสามร้อยหกสิบ นะคะคุณสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอท เอส ดับเบิลยู แปด แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยหรือโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หก เก้า เก้า สินค้านี่ส่งตรงจากบริษัทเท่านั้นค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะดูสิละลายแล้วค่ะพี่ตั๊กขา
ละลายง่าย
อะไรนะ
ละลายง่ายเนาะนี่
อื ม
อืม ก็รู้แล้วแก้วหนึ่งอ่ะเขาเอามาเผื่อเรา
นะแหมต้องน้ำต้องร้อนนะเออ
อีกแก้วหนึ่งเขาเอามากินเอง
เอามากินเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจกกันไปเดี๋ยวแจกกันไปนะเออ
ใช่เพราะพวกเราก็กาแฟเหมือนกัน
ใช่
คอกาแฟใช่ไหม
ว่า
ตาจ๋าย้ำโปรอีกรอบนึงค่ะเผื่อว่า
ติดบ้านเลยล่ะ
อ่ะ
ท่านผู้ชมฟังไม่ทัน
ซื้อสามแถมหนึ่งนะคะในกล่องนี้จะมีสิบซองถ้าคุณจะได้ไปสี่สิบซองสี่สิบซองแบบนี้นะคะปกติ
ครับ
สองพันสามร้อยหกสิบ บาทคุณจะได้เป็นราคาเพียง หนึ่งพัน บาทสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอท เอส ดับเบิลยู แปด แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนะคะหรือโทรไปสั่งที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หก เก้า เก้า ค่ะ พันบาทเท่านั้นได้ไปสี่สิบซองค่ะ
โอ้โห
โอ้โหคุ้มมาก
คุ้มค่ะคุ้มค่ะ
พิเศษคุ้มจริงวันนี้
นี่คือการลงทุนสำหรับร่างกายของเราเองได้อย่างคุ้มค่าคุณผู้ชมค่ะโชว์ว่า Go Coffee นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและอีกหนึ่งโปรที่จัดให้ หนึ่งพัน บาทส่งตรงถึงบ้านเลยค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ตั๊กค่ะ
แต่ยังไง ยังไงก็ตามต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยออกกำลังกายด้วยไม่ใช่โอ้ฉันรับประทานกาแฟอย่างเดียวไม่
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่พี่ยังต้องยืนยันอยู่
ใช่
ใช่ใช่
นะคะ
ทานอาหารให้
แล้วค่ะ
เออ
ครบห้าหมู่นะคะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ราคาถูกพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณพี่ตั๊กและขอบคุณน้องแอมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
นี่เลยค่ะเดี๋ยวเราไปอร่อยกันต่อช่วงหน้ากับพิซซ่า
สิบบาท
สิบบาทสักครู่ค่ะ
เอว่า eye cream ที่หนูแหม่มเลือกใช้ อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง แคนดี้แคนดู นวัตกรรมเส้นใยเพื่อชีวิตอิสระ
คุณแม่ขอชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ขอชิมอันนึงเนาะ
แล้วทุกวันนี้ขายอยู่ที่ไหนตอนนี้
ตอนนี้ขายอยู่แถวสมุทรปราการค่ะแต่ว่าหนูพักอยู่ชลบุรี หนูจะวิ่งมาขายแถววังปูบางพลีทุกวัน
อ๋อ
ยอดขายเป็นไงบ้างตอนนี้ยอดขาย
อร่อยไหม
ตอนนี้ยอดอยู่คือหนูจะจำกัดแป้งไปวันละหนึ่งพันแผ่น
เข้มข้น
ถ้าไม่มีอุบิเหตุหรือว่าฝนตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหมดค่ะ
หมดไหม หนึ่งพันแผ่นโอ้อยู่ได้
หมดแค่หนึ่งพันก็หมด
หมดก็คือจบเลย
จบเลยเนาะอ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูจะมีตัวเสริมก็คือจะเป็นขนมปังห่อไส้กรอกชีสอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
เออขนมปังขนมปังก็ทำยากนะ
แต่ไม่ได้ออกมาใช่ค่ะตัวตัวนั้นหนูก็ขายสิบบาทค่ะ
นี่ไปชิ้นหนึ่งแล้วนะ
อ่ะ
อร่อยหน้าเขาเข้มข้นมากเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่เดี๋ยวเนี่ยชอบกินร้อนๆอ่ะ
เดี๋ยวจะลองกินร้อนร้อนมากเลยอ่ะ
อ๋อสาวๆ
ไม้พี่อยากกินเลย
อันนี้ร้อน
เขาชอบกินร้อนๆสูตรเขาเนี่ยถ้ามีคนตกงานมาขอเขาก็ให้
ชอบกินร้อนๆแม่
ให้ค่ะ
เอ้าเราไม่ห่วง
เคยเคยมีเพื่อนของแฟนเขาตกงานอ่าได้ประมาณ
เนี่ยตรงตีนผม
สองสามเดือนค่ะกว่าจะตัดสินใจก็กลัวเขาไม่สู้งานอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเคยทำงานเป็นเซลล์อย่างเงี้ยแล้วก็จะมาเดินตลาดนัดอย่างเราอ่ะมันยาก
ค่ะ
อืม
ก็เลยให้เขาลองมาขายก็ดู
อืม
อ่า
สถานการณ์ว่าโอเคไหมแต่ก็สอนเขาไปบอกว่าอันเนี้ยก็คือถ้าลงทุนไปแล้วอ่ะถ้าไม่สู้ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะก็คือช่วยได้แค่
จ้ะ
อืม
นี้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาทำได้อะไรเงี้ย
หรอ
อือหือ
แต่เขาก็มาดูหนูอยู่สองสามเดือนนะ
โอ้โห
เขาก็ให้เยอะนะเนี่ยโอ้
อืม
ใส่ปูอัดก็เยอะ
โห
ใส่เยอะมากอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำโชว์ออก
มากอ่ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ทีวีใช่ไหมไม้
อันนี้อันแบบ
ไม่ค่ะใส่แบบนี้เลยค่ะพี่
แบบที่ทำขายเลยนะ
แต่ตามตลาดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วแล้วเขามาฝึกอยู่กับน้องไม้นานปะ
ถ้า ก็ประมาณหนูเขามาหาหนูประมาณสามเดือนค่ะมานั่งดูหนูขายที่สมุทรปราการทุกวันแบบวันไหนเขาว่างอะไรเงี้ย
คือ คือก็ให้นะสูตรแต่ก็ไม่ได้ให้ง่ายๆ
ไม่ได้ง่ายให้เขาเพราะว่าหนูก็ต้องทดลองว่าเขาจะ
เออ
เนาะ
ทนไหมเพราะเรายังทนเลยอะไรเงี้ย
เออเนาะ เดี๋ยวเอาวิชาเราไปแล้วก็ไม่ใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยดี
ใช่ค่ะ
ไม้แล้วไม้ไม่กลัวเหรอว่าถ้าสมมติว่าเขาเอาไปแล้วดันมาขายแข่งในตลาดที่เราขายอ่ะ
ดีแล้ว
หนูตีได้ค่ะ
<laughs> ตีตลาดนะ
ตีตีไม่ได้ค้านี่แหละ
อาจอ โอ้
เออเจ๋งอ่ะ
ชอบอ่ะ
ไม้ก็รักเธอ
หนูหนูหนูก็มีหลายสูตรที่ว่าไว้ตีคนที่มาตีหนูอีกทีหนึ่ง
แต่ไม้เป็นคนขยันมากนะเห็นบอกว่าตลาดนัดเจ็ดวันก็ขายเจ็ดวันเลยเหรอวิ่งแล้ว
ขายสิบเมื่อก่อนสิบสองนัดค่ะเช้าเย็นควบ
สิบสองนัด
ใช่
พี่พี่สุขาในเจ็ดวันนี้มีสิบสองนัด
ก็จะมีอย่างอย่างสมมติวันจันทร์หนูขายบ่ายใช่ไหมคะพี่
ฮะ
จ้ะ
พอกลับจากบ่ายสามทุ่มหนูจะทำของถึงตีสองตีสองหนูต้องขับออกเข้าอยุธยาเข้าบางปะหันเช้าค่ะแล้วก็ตีเข้าอยุอยุธยาแกนนะคะ
อ่า
อืม
บ่าย
อ๋อหมายถึงว่าเช้าตลาดหนึ่งเย็นตลาดหนึ่งเหรอ
แล้วก็ตีรถกลับบ้านไปทีตีสอง ใช่ค่ะควบค่ะ
อ๋อ
เช้าเย็น
ขยันอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้เขาทำงาน
เนี่ยดูสิชุ่มฉ่ำมากเลยอ่ะ
แล้ว หนูมีคนช่วยไหมวันหนึ่งขายเป็นพันชิ้น
นี่
สองคนค่ะ
อย่างนี้
สองคน
ทำเองขายเองสองคน
ก็ยัง ยังไม่มีใครช่วยเหรอ
สองคนผัวเมีย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อันนี้เป็นใส่ชีสเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงทำแค่สองคนน่ะ
เออ
ไม่อยากให้ใครยุ่งอ่ะ
เออจบป่ะ
หนูหนู หนูเป็นคนจุกจิกไงแล้วว่าถ้าทำหั่นของหนูไม่โอเคอ่ะ
เออ แต่มันจุกจิกจริงเห็นใส่นู่นใส่
เออ
หั่นของหนูไม่ดีอะหนูก็ไม่โอ
นี่เยอะมาก
ไซส์ไม่ได้รายละเอียดไม่ถูก
เค ใช่
พี่ไม้
แย่
พี่
พี่
มาอบ
พี่
ไม้พี่ไม้เอาเข้า
พี่ติพี่ติพี่ติ
กี่อบกี่นาที
พี่พี่ตี
ประมาณห้าห้า
พี่ติ
พี่ตี
ประมาณ
พี่
นาทีครับ
ห้านาที
พี่ติจะเอาเข้า
ห้านาทีก็ได้กินแล้ว
ห้านาทีนะ
กี่นาทีอะไม้จ๋า
ห้านาทีรอรอห้านาทีในระหว่างนี้มาทางนี้เลย
ประมาณห้านาทีค่ะพี่
อ่ะหนูมา
ค่ะเจ๊ไม้จ๋าเจ๊ไม้ฝากร้านเลย
ให้ให้ฝากร้าน
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเรากินร้อนๆ
มา
คนอยากกินไปที่ไหนมีเบอร์ติดต่อไหมจ๊ะ
ก็แต่ละอาทิตย์หนูจะไปขายไม่ซ้ำอะค่ะพี่ก็แนะนำขอให้สอบถามเบอร์อ่าเป็นเบอร์ศูนย์
โอ้
อ่า
เก้าห้า หนึ่งสองศูนย์ เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะหรือใน Facebook
จ้า
ให้นะ
แล้วใน Facebook ของไม้อะค่ะจะบอกไหมคะว่าวันนี้อยู่นัดไหนนัดไหนอะไรเงี้ยจะบอกเรื่อยๆไหม
ก็ ช่วงช่วงแรกๆหนูยังไม่ได้โพสต์นะพี่เพราะว่าบางทีไม่มีเวลา
นะ
โอ
เออเข้าใจ้
ยุ่งไง
ใช่ยุ่ง
ได้
คุณผู้ชมเห็นอะไรในตัวผู้หญิงคนนี้เราเห็นความสู้ทุกคนเห็นอะไรคะ
โอ้โหอึด
อดทนมานะ
เก่งมาก
อดทนขยัน
หญิงเหล็กใช่
แต่ก็มีน้ำใจ
ขยัน
แล้วก็มีน้ำใจ
ใช่
มีน้ำใจ
ด้วย
เออ
อันนี้คือการทำมาหากินด้วยแล้วก็การให้คนด้วย
ใช่สิบบาท
ที่เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆนะคุณแม่
ถูกค่ะคุณผู้ชมถ้าจะขึ้นสักสิบห้าบาทเนี่ยจะไม่มีใครเคืองก็เลยนะ
เออ
ไม่มีใครว่านะ
มันอร่อยจริงๆอ่ะ
ไม่อยาก ไม่อยากทอนตังค์จริง
ไม่อยากทอน
ยี่สิบบาทยังได้เลย
อ่ะไม่ต้องทอน
บางทีทุกวันนี้หนูขายเหรียญได้หนูไม่ใช้เลยนะคะหนูหยอดกระป๋องหมดเลย
อืม อ๋อ
เก็บไว้แค่ทอน
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่ากลับบ้านทีก็ยกให้ลูกคนละขวด
อืม
คือเขาไม่ซื้ออยู่แล้วแผ่นเดียวบางทีเขาซื้อสองแผ่น
ใช่ค่ะมีก็มีบ้างบางทีเด็กเด็กมาตังค์ไม่พอก็ไม่เป็นไร
เออ เออ
อืมอืม
แปดบาทก็แปดบาท
คุณแม่สมมติยี่สิบบาทเนี่ยคุณจะด่าไหม
ไม่อ่ะ
ไม่ค่ะชิ้นหนึ่งหนูก็มีกล่องให้นะพี่
ก็นั่นสิ
มีกล่องหนึ่งชิ้นค่ากล่องก็เกือบบาทแล้วค่ะ
ก็ ไม่ถ้าเกิดว่าไม้ขี้เกียจทอนตังค์ยี่สิบบาทก็ได้นะ
กล่องพลาสติก
ขึ้นขึ้นได้
ใหญ่ขึ้นอีกนิด
ไม่
แต่ว่าบางทีตลาดนัดไง
นึงยี่สิบบาท
มันไม่ได้พี่
ไม้เขาอาจจะไปเจอ
เดี๋ยว
ใช่ใช่
คนในตลาดนัดที่เป็นเด็ก
บางคนไม่มีตังค์จริงๆอ่ะ
เด็กตัวเล็กตัวน้อยอยากกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออเรื่องเรื่องอะเห็นใจคน
อืม
เออ
ใช่
อืม
ตลาดนัดก็มีคู่แข่งด้วยนะหนูคู่แข่งก็ขายของจุ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บไม่แพงไง
มีมีมี ใช่
ไม่
แต่ถ้าหนู
มันก็ต้อง
เป็นไรใช่
แต่ถ้าหนูไปคือตัวใหญ่นี่เขาจะต้องหลบหมด
เน่เน่
ไม่ใช่แค่เห็นความอึดเห็นความขี้คุยด้วย
คุยด้วย
และไปคุณผู้ชมค่ะสิบบาทค่ะขอบคุณเจ๊ไม้ค่ะ
อ่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเจ๊ไม้
จ้า เจ๊ขอบคุณนะคะคุณเจ๊
ขอบคุณมากเลยเอาก่อนจากการจัดให้
ขอบคุณ พิซซ่าที่ว่าบางยังไม่บางเท่าใจเราเลยจริงๆเออจริงๆนะแก
แก
คมนะคมไหม
เออ
คมนะอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วเอ้ยลูก
ได้อยู่นะ
โอ้ย
ไม่เจ็บมามาจับหน่อยมาจับหน่อย
baby Hi baby
อาจจะร้องไห้น้ำตาคลอ
อ่า
ลุกขึ้นลุกขึ้น baby ลุกขึ้น
แต่ไม่ร้อง
อ่าแอลลี่มามาลูกมามาลากันลูกมา
เจ็บ ทนมากอะอึดมาก
อ่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคุณผู้ชมค่ะพบกันใหม่จันทร์ถึงพฤหัสนะคะเวลาบ่ายสองยี่สิบนะคะทางช่อง WORKPOINT หมายเลขยี่สิบสามนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ
ผู้หญิง